ผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะผลไม้ป่าหายากหมากผีผ่วน กำลังสุกกำลังนี่เลยนี่พอดีพอดีนี่ พอดีกิน โอ้
ว้าติดมาดิบมานำ
เออ โอ้เป็นหยังบ่นี่
ยังจะเอาไปนำ
เนาะ
พาผู้สาวมาหาเก็บหมากผีผ่วนครับบัดนี้
โอ้ยเนาะ
บัดนี้ พาผู้สาวมาหาเก็บหมากผีผ่วนมาเปลี่ยนบรรยากาศโอ้ยบอกพี่โดดถึง ไป
โอ้
นี่วงเต้ง
บ่มียังบ่ทันสุก อืมเอา มา โอ้แซ่บ โอ้มาอีกแล้วคุณพี่น้องคุณหมอกผีผ่วนเต็มเลย
นี่หน่วยแบบนี้เอาไปส่งให้เข้าเจ้านี่
กำลังกิน <laughs> เอาน้ำแทบบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยมันหลาย กำลังเริ่มสุก ผลไม้ป่าหากินยากเด้อปีหนึ่งมีเทื่อเดียว กว่าสิได้ออกหน่วยให้กิน ว่าเพิ่นสิออกหน่วยให้กิน ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง แน่ โอ้เอาน้ำมันแทบบ่ทันเลย โอ้ผลส้วมบักไง ยังงามครับพี่น้อง ตายตายตายงามแท้ ยังงามเด้อพี่น้องเด้อผล หลายอีดีปะ ข้อยก็สิกินแก้วจักหน่อยละบาทนี่ กินก่อนเด้อ นั่น โอ้ หลายคักหลายแน่
ซีมน้ำแน่จะคำใช้ไม้งามๆนี่ป่ะ
ท่านได้ซีมเลย
อยู่กับพี่น้องท่านผู้ชมก่อน
นี่จ้าพี่ ครับ โอ้
มอมโลดคำเดียวคำใหญ่
กินจากป่า แซ่บปะนะ ของป่าหายาก
โอ้ย มันสูงๆ เอาไปฮอดวะ
ไป โอ้
ต้มยังงามเลย
เออ
บ่ปีนเอามีแต่น้ำ
น้ำลาย โอ้ ครับ